นิทานเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับนกน้อยผู้ซื่อสัตย์ เนิ่นนานมาแล้ว มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งมีนิสัยเจ้าเล่ห์และมักจะหาทางหลอกลวงสัตว์อื่นๆเพื่อประโยชน์ของตัวเอง วันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกเห็นนกน้อยตัวหนึ่งกำลังเก็บเมล็ดข้าวสาลี สุนัขจิ้งจอกจึงคิดจะหลอกนกน้อยเพื่อขโมยเอาเมล็ดข้าวสาลีนั้นมาเป็นของตัวเอง สุนัขจิ้งจอกเดินเข้าไปหานกน้อยแล้วพูดว่า เจ้านกน้อย ข้ารู้จักที่ที่หนึ่งมีเมล็ดข้าวสาลีมากที่สุดในป่า ถ้าเจ้าให้เมล็ดข้าวสาลีของเจ้ามาบ้าง ข้าก็จะพาเจ้าไปที่นั่น นกน้อยคิดสักครู่และตอบว่า แต่ข้าต้องเก็บเมล็ดข้าวสาลีนี้ไปให้ครอบครัว ข้าต้องทำหน้าที่ของข้า ข้าไม่สามารถให้เมล็ดข้าวสาลีเหล่านี้แก่เจ้าได้ สุนัขจิ้งจอกจึงพยายามโน้มน้าวใจนกน้อยอีกครั้ง แต่ที่ข้ารู้จักนั้นมีมากกว่าและดีกว่า ถ้าเจ้าไปกับข้า เจ้าจะมีเมล็ดข้าวสาลีมากมายให้ครอบครัวของเจ้าไว้กินจนพ้นหน้าหนาวแน่นอน แม้ว่าสุนัขจิ้งจอกจะพูดจาหวานล้อมเพียงใด นกน้อยก็ยังคงยืนกรานในหน้าที่ของตนเอง นกน้อยรู้สึกว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องสำคัญกว่าคำสัญญาที่ฟังดูดีจากคนอื่น ดังนั้น นกน้อยจึงบินหนีไป สุนัขจิ้งจอกได้แต่มองตามนกน้อยด้วยความผิดหวัง จากนั้นไม่นาน สัตว์อื่นๆในป่าก็ได้รู้ถึงความเจ้าเล่ห์ของสุนัขจิ้งจอก ไม่มีใครคบหาสมาคมกับสุนัขจิ้งจอกและไม่มีใครเชื่อสุนัขจิ้งจอกอีกต่อไป สุนัขจิ้งจอกจึงต้องอยู่ตัวคนเดียวเพราะการกระทำของตนเอง ในขณะที่เจ้านกน้อยได้กลับไปหาครอบครัวพร้อมเมล็ดข้าวสาลี และมีความสุขกับความซื่อสัตย์ในหน้าที่ของตนเอง คติสอนใจ ความซื่อสัตย์และการทำหน้าที่ของตนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด อย่าหลงเชื่อคำสัญญาที่ดูดีจากคนที่ไม่น่าไว้วางใจ เพราะความซื่อสัตย์จะนำพาความสุขและความสงบใจมาให้เสมอ